ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะก็ จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปเลยนะครับเกี่ยวกับการ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นเนาะ ในคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนาเนาะงวดวันศุกร์นะครับศุกร์ที่17นะครับ17 ตุลาคม 68เนาะ วันพุธที่ผ่านมานะครับ15 ตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เด่นเนาะ เด่นมา2นะครับ ส่วนชุด2ตัวเนาะ2ตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปเนี่ย ใกล้เคียงสุดนะครับลุงตั่นวาง2 4 4 2ไว้เนาะก็ปรากฏว่า บนเนี่ยมา52เนาะ ก็ถือว่าพลาดไปนิดเดียวนะครับ แต่ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะถ้าสังเกต กลุ่มตัวเลขในตารางเนาะใน สูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับ จะมี52อยู่ด้วยนะครับในตารางนะครับ ส่วนฝั่ง เลขกำลังวันเนี่ยก็จะมี1 มี9เนาะ ถ้าท่าน จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะได้ไป ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 17 ตุลาคม 68 เนาะวันศุกร์นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์เนาะ ศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 68 นะครับในการวิเคราะห์สูตรเนาะลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบในการนำเสนอก็คือการเอา ผลลัพธ์นะครับจากสูตร 2 สูตรเนาะมา เทียบชนกันเนาะเพื่อเห็นความเหมือนความต่างนะครับแล้วค่อยเอามา วิเคราะห์เป็นกลุ่มตัวเลขไม่ว่าจะเป็นชุด เลขเด่น ชุด2ตัว3ตัวนะครับซึ่งก็ การใช้รูปแบบนี้ ก็ใช้มานานเนาะตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางก็เดินดีมา โดยตลอดนะครับ อันดับแรกเนาะลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่สูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับได้3เนาะ แถวที่2นี่ได้3เหมือนกันนะครับ แล้วก็ แถวที่3ได้6เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ3 3แล้วก็4นะครับฝั่งนี้เป็น2แถวที่2ก็เหมือนกันนะครับได้4ได้2เนาะแล้วก็มาแถวที่3 6 6แล้วก็7ตัวนี้ก็จะเป็น5ก็ ประมาณนี้นะครับสลับผลลัพธ์ในตาราง จากสูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับ ทีนี้มาดู เลขกำลังวันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นก็จะใช้แถวข้างบนนะครับ ในการวางตัวเลข ส่วนรองลงมาก็จะใช้ตารางข้างล่างนี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่4เนาะ4 5นะครับ แล้วก็7เนาะ ต่อมาก็เป็น0รองลงมาเนาะเป็น0เป็น6นะครับ เป็น2นะครับแล้วก็8เนาะ จากการสังเกตนะครับตัวที่เหมือนกันก็จะเป็น2เนาะมี2ด้วย มี4มี5นะครับแล้วก็7เนาะ ก็ ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวที่เหมือนกันเนาะ ทีนี้ก็มาดูกลุ่มเลขเด่นเนาะเด่นประจำ งวดวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่17นะครับก็จะมี2มี2มี4มี6เนาะ มี2มี4มี6มี7นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มเลขเด่นนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุด2ตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ0 2 2 2 2 4 3 2 4 0นะครับ 4 4 46 52 76แล้วก็78นะครับ นี่ก็เป็นชุด2ตัวเนาะ ทีนี้มาดู3ตัว3ตัวก็จะมี2 7 6เนาะ5 7 8 7 2 2 7 4 4แล้วก็802นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด3ตัว2ตัวแล้วก็กลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ใน2ตารางนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการ วิเคราะห์ หรือว่าในการนำเสนอในลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับในการนำเสนอโดยการเอาผลลัพธ์นะครับใน สูตร2สูตรเนาะมาเทียบชนกันนะครับซึ่งก็ใช้มานานนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่า เดินดีมา เกือบทุกงวดเลยนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางเนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งเนาะเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขในตารางเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่ว่า กลุ่มที่ลุงตั่นดึงมาวางเนี่ยก็ไม่ตรงตำแหน่งเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็คง โชคดีกันนะครับได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ถือว่า สูตรยังเดินนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ